สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ Shetland อาทิตย์ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ครึ่งอาทิตย์ที่แล้วมาถึงอาทิตย์นี้ค่ะนี่วันจันทร์เนาะ อากาศดีมาตลอดเลยค่ะ จะไปถ่ายอะไรนะ ขุดถ่าน Shetland ให้ดูค่ะ ขับรถไปประมาณ 8 นาทีมั้งไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่ 5 นาทีถึง 8 นาทีเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะอากาศดีมาก ช่วงนี้จะเป็นอาทิตย์อยู่แล้ว ขอให้เป็นอย่างเงี้ยตลอดไป จะดีมากๆเลย จะ พาไป ดู pit ค่ะ ดู ขุดถ่านที่นี่นะคะ ที่นี่เขา ขุดดินมาเป็นถ่านเนาะชีวิตที่นี่อ่ะ เพราะที่นี่มันหนาวเนาะก็ใช้ มีเตาผิง เวลาหน้าหนาวเวลาหิมะมา มันก็จะหนาวตลอดปีอยู่แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็น town ในหมู่บ้านวอเซ่ค่ะ ที่เราอยู่ในเกาะวอเซ่เนาะ ก็เป็น วันนี้อากาศดีท่านผู้ชมดีใจมากเลยอะอากาศแบบนี้มันจะน้อยมากปีหนึ่งมันจะไม่ค่อยมีค่ะ นี่ก็เป็น ขับรถผ่านมาที่โรงเรียนเจมส์ด้วยโอ้ไม่ใช่อันนี้ primary โรงเรียนเจมส์อยู่ข้างนึง
We've been in quarantine so long she's forgotten where I go to school.
โอ้ ยังไม่ถึงที่ขุดถ่านค่ะท่านผู้ชมก็ดูวิวไปก่อน See nice view over there นะ ให้ลูกชายมาถือกล้องให้
I'm being forced to do this.
อันนี้ก็เป็นวิวอีกมุมหนึ่งท่านผู้ชม อาจจะมีเสียงลมหน่อยลูกชายมันเปิด หน้าต่าง ลม <laughs> ตันซีเฮีย โบโพนี่
It's a horse.
มีม้าด้วยข้างทางนี่มีโพนี่น้อยสองตัว
I think these are Izzy's horses.
Is it?
Izzy's, yeah. You know, she lives right there.
I see. Oh, okay. So they have three horses there.
Yeah. I think they have more than that, actually.
ใกล้จะถึงแล้วท่านผู้ชมขับรถ เอ๊ะถึง5นาทีถึง8นาทีไหมคงไม่ถึง อาจจะแค่5นาที นะคะ ไม่ไกลค่ะ ก็เป็นมุมโน้นอีกมุมหนึ่งเป็นมุมวอเซ่อีกมุมหนึ่งนะคะ ตรงโน้นก็จะมีบ้านคนอีก มุมหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ แถวนี้เขาก็จะขุด peat กันเนาะขุดถ่าน Peat จะสิเดี๋ยวเขา
Pete's, yeah.
Peat
And there he is.
ตรงโน้นค่ะ สามีกับ พี่ชายเขามา
Is that not?
ขุดถ่านเนี่ย
Is that not him and John?
เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะคะ ขุดถ่านวอเซ่เป็นยังไงบ้างขุดถ่านมาจากดินนะคะ ไม่ได้มาตัดต้นไม้เผาถ่านเหมือนบ้านเรานะคะเดี๋ยวจอดรถไว้นี่หลัง รถสามีมาจอดตรงนี้
Now.
น่าจะเป็นวันแรกของปีนะคะผู้ชมที่แบบ ได้ใส่เสื้อแบบไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาวอะ่ะ ใส่เสื้ออะไรนะ ใส่เสื้อธรรมดา โดยไม่มีเสื้อ กันหนาวใส่ ก็เดินมาได้ ปกตินี่โห ออกจากบ้านนี่ ไม่มีสิทธิ์เลยถ้าใส่เสื้อแขนสั้นหรือเสื้อแบบธรรมดาก็ได้ Where's baby? Baby John? So now! Daddy, why you take him out? Oh.
Doing it that angle.
มาค่ะท่านผู้ชม จะพามาดูขุดถ่าน
And then felt for it.
เนี่ยค่ะ
And then
ทำแบบเนี้ย อันนี้นี่สามีเขาขุดเอาไว้แบบนี้ก่อนละ เขาจะขุดอย่างนี้ของเขาทุกปีค่ะ เก็บเอาไว้
What's Robin doing out here? Yeah, I know.
Not as easy as it looks, James. It's all about balance.
Let's see how James can do it.
No way.
มันจะนิ่มๆเนาะตอนนี้มันจะขุดนี่ค่ะ ไม่ขุดไม่ยาก แต่จะหนักอยู่ เคยลองขุด หนักดีค่ะ เนี่ยค่ะ
That like sharp way to big a dick.
ตัก ประมาณนี้เลยชม แล้วก็เอาขึ้นมา ใส่แบบนี้ค่ะ เรียงเรียงเอาไว้
Few thoughts here that it seems to pack up.
Right, James, there you go again.
Oh, Jesus.
Keep it straight.
Yeah, the steeper the angle the horse, this the better the bottom.
ให้พ่อสอน พ่อสอนให้ขุดค่ะท่านผู้ชม
If you can keep a straight.
เพื่ออนาคต พ่อไม่มีปัญญาขุดแก่เกินจะที่จะขุด
Jesus Christ.
Oh,
ลูกจะได้ขุด แทน
I'm too far down.
And
Yeah.
some all try to keep their picks so that angle
Try to move straight.
Oh,
back the way.
I tried straight and it went and that's slipping.
ลูกชาย จะลองทำไม่ได้
Yins waar there's got yonder all is fairly steep. Some tries to lean back over it a pretty bit.
You have to get the line on the
To lie on the platform bit.
thing. Yeah. That's how.
That goes back hundreds of years, James.
Don't stop speaking.
I remember being here. I remember being here. I remember hate being here.
Huh. Yeah, when you're young, you don't want to come, did you? I still had your photo.
I still don't.
Right, I go again. I go again.
Let's just get my feet muddy.
Well, it'll clean off our head up.
Daddy, you going to do another layer on that one?
No.
I thought more big, more blue pit.
That's what the black peat is, but if he does that, it'll
Yeah, the black or the blue one.
make the bank deeper.
And it's slipping again.
It just try to
The Peter's trying to lean back over.
keep them on.
You had a kind of caught the tusk.
Yeah. ประมาณนี้เลยค่ะท่านผู้ชมที่ขุดนะที่ขุดเขาจะเป็นแบบนี้เนาะก็จะช่วย
There'll be fatting a good stain up that
พยุงนิด นึง You have to be tied to that way because that way had something at the end that protect to fall out.
Yeah, that's a very good stain up our pet salt.
Don't go on that way.
<coughs>
เดี๋ยวจะไปลองขุดดูนะท่านผู้ชม
Matt, look at Sola. Wiggling around like a worm.
Sola maybe been itchy.
She's
ลูกสาวมาด้วยนะ
very hot looking.
Oh, that's the last year.
Ugh.
That way you don't put another layer in here.
What? What?
Like a layer on the top of them. No?
Why? This is all that's coming out here, so.
อ๋อ
Good black pits.
ก้อนค่อยใหญ่ท่านผู้ชม
Yeah, look kind of brown actually.
มันจะ หนัก ประมาณนี้ค่ะ
Right, I go in, sheep.
There's nowhere to put my foot.
Yeah.
Working it up and down the way.
Good.
More vertical up.
I don't like it.
Yeah.
Try to more another side with daddy. This daddy side. Yeah. Like that. Put
You lean for it.
little bit. Yeah, and then side daddy side. Look.
Yeah.
The, no, just down a little bit.
It's not up enough.
Take cut. Yeah.
Keep going.
Everybody has accidents. <laughs>
Oh God.
See, this is experience versus no experience.
Lindy Tusker slightly in the way.
โอ้ได้แล้วเร็วๆ Yes, happy.
Yeah.
<laughs> Jim.
Kill me now.
That's good.
That's just one.
That's better.
And my hands in sheep shit.
ลูกชายพยายา
You'd remember that's dry peat, try taking it out of a wet area.
มจะทำ
You're telling me that this soggy stuff is considered dry?
Yes.
And sometimes it's too thin, they don't stay very well. Have to be the right shape, right size.
Many bits is that?
Oh, that easy, Jim.
Yeah, you just rip forward.
Oh, Jim ดูลูกชาย
That'll dry out some. Okay.
I mean, it's still peat, it's fine.
Follow the other line that's there.
วิธีขุด ถ่านท่านผู้ชมมาดูกัน
Oh, there's extra chunk on that one, and it's falling to bits.
เคยลองอยู่มันหนักเลย ไม่ชอบทำ อ้าว ทำดีๆลูก
Sure, now that's up then.
มาดูท่านผู้ชม See that Mom.
Now you'll have to put your hand right down.
See that.
Ha ha ha.
This is not a good day to be wearing a white t-shirt.
See that you have to weave like that and go.
Ha ha ha. That's competition all. <laughs>
นี่ not just one like that, not be two like a daddy either. Just one. Ah, that's enough, maybe one more. One more go. See that I can do it.
That's what he.
เนี่ยค่ะท่านผู้ชม เมื่อกี้ไปลองสามก้อนยังเหนื่อยเลย <laughs> เออ มันก็น่าจะ good exercise อยู่นะเนี่ยเนาะ
Just leans the pet along yon feather, that's yon bucket of tosh. Leans my
You just push to the front and then take them off this all then and lean to another side.
Yeah.
บีมาดูพ่อขุดปิดด้วยเหรอคะ บีขา บีมาด้วยเหรอคะเนี่ย มาดูเขาขุดปิดกันเหรอคะหืมบี บีบีซีบีบี What's mommy บีบี What's mommy บีบี face? Look at mommy บี Look at mom. Oh, you hot. <laughs> วันนี้ก็พามาดูวิธีขุดถ่านที่เชทแลนด์นะคะท่านผู้ชม แล้วก็คอยดูคลิปต่อไปนะคะว่าหลังจากขุดแล้วทำยังไงต่อก่อนที่จะเอาไปใส่เตาผิงนะคะท่านผู้ชม อ๋อดูลูกสาวอยากกลับด้วยค่ะ You go with John ลูก You go for walk. You go for walk.
Come down, come see all.
ดูลูกสาวอยากกลับด้วยเห็นแม่กลับ กลับแล้วค่ะท่านผู้ชมถ่ายแป๊บเดียว ให้ดูวิวอีกข้างหนึ่งเนาะ วิวกลับไปทางบ้านแล้วนะคะโอ้นี่ไงวิวถ่ายวิวทางนี้ให้ดูท่านผู้ชม ช่วงนี้แบบจะเข้า summer นะคะ ก็ Daylight ก็จะนานขึ้นเหมือนกับช่วงกลางวันแบบสว่างหลายชั่วโมงค่ะ จะเริ่มแบบหลายๆขึ้นเรื่อยจนถึง 4 ทุ่มพระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ตกไปแล้วก็ยังเป็นท้องฟ้าสว่างค่ะไม่มืด ต้น look at the view. Nice view of here. อันนี้เป็นโรงเรียนค่ะ Primary School. กลับมาท่าเรือท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ Oh, see some red and green house. ถนนหนทางก็จะเงียบค่ะ ปกติมันก็เงียบอยู่แล้วค่ะ ถนนหนทางที่นี่มันไม่มีรถติดหรอก ก็ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน